สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
อะไรวะปุ้ยอ่ะ
พรีวิว
ปุ้ยที่อยู่
โน้ตบุ๊ก Fujitsu นะครับ
ตรงคุณอองอ่ะที่ย้ายมาจากข้างล่างนั่นน่ะ
ตัวนี้เป็นกึ่งแท็บเล็ต นี่ถอยกันจริงเนี่ย
ไหนกดน้ำข้างหน้ามีปุ่มข้างหน้าอยู่
เปิดหน้าอีค่าเน็ตของโรงงานเข้าระบบ
นั่นกดนั่น
Microsoft
ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นน่ะนั่นน่ะปุ่มนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มข้างบนเนี่ย
อ๋อนี่ อ๋อถอดมาเป็นแท็บเล็ตแบบนี้ได้
อืม
ฟูจิสึ นี่นี่รุ่นอะไรวะเนี่ย อันนี้คือ docking
อืม
ชาร์จได้ด้วยนะครับนี่ จอสิบสี่นิ้วครับ
ไม่ถึงอ่ะสิบสามนิ้วสิบสามจุดสาม
สิบสามนิ้วครับ จอสิบสามนิ้ว อ๋อนี่ครับทัชได้นะครับ Windows สิบนะครับ
Core ไอ ห้า
Core ไอ ห้า ครับ มาดูสเปคกัน ไอ ห้า Gen สามยูยู
ไม่ไม่น่าถึงนะ Core ไอ ห้า
สอง core สี่ thread นะครับ Memory สี่ กิก SSD มาดู docking กันนะ มีตัว docking สายชาร์จนะ หัวเล็ก นี่ดับเตอร์ครับนี่แต่เป็นยาวนะครับ สองโวลต์สิบเก้าโวลต์ สามจุดสอง สามจุดสี่ สอง เอ มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอส ดี ตรงนี้ มีข้างบน
คือมันลงกลับเหรอ เออ
อืมสามารถชาร์จอย่างนี้ได้เลยครับนี่เป็นหูฟัง
เออ
ผมเปิดวอลลุ่มเสียง นี่มี gyroscope ด้วยปุ๊บ นี่ครับ ปุ๊บ อ่านี่โอเคเวลาใส่ ก็ อันนี้ใส่ลงไปได้เลยใช่ไหมครับ
เออ ใส่สามด้านก็ได้ กดเข้าไปเลยแก
อ๋อโอเค อืม เราเปิดเปิดตรงนี้ครับ อยู่ได้กี่ชั่วโมงคุณจีถ้าไปชาร์จเลยเต็มเต็มอ่ะกี่ชั่วโมง
ฮะ เออ
สองชั่วโมงถึงไหม
เกิน
เกินครับ
เห็นเขาบอกไง
วันนี้มือสองใช่ไหมครับ
มือสองมือสอง
เท่าไหร่ครับ
เออหกหกพันเก้า
รวมทั้งชุดนี่เหรอ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
อ๋อ มันเหมือนเครื่องมันเครื่องญี่ปุ่นนะ
เออใช่ มาจากญี่ปุ่น
อืมโอเคครับทั้งหมดหกพันเก้ามือสองครับ โอเค
จ้า พี่นกพี่นกไปอาร์ดีแหละ
เรามีปากกาด้วย
อืม
อาร์ตเหรอ
อ๋อ
นี่อันนู้นงานด่วน <laughs> ก็เลยไป
โอ้มี gyroscope นี่
เดี๋ยวก็แวะเดี๋ยวก็แวะ
นี่เห็นไหมครับนี่
เหรอ อ่า
สามารถวาดรูปได้นะครับนี่ปุ๊บ
อ๋อ
ตึงตึงตึง
อ๋อต้องนัดพร้อมลูกน้องด้วยอย่างเงี้ยอันนี้คือไปทำอะไร
ตึงตึงตึง อืม
แล้วพี่นกก็ต้องไปแค่เปิดซิปให้ใช่ไหม
คุ้มราคาอยู่นะหกพันเก้านะครับ
อืม
อ๋อ
มือสอง
โอเคใครก็ได้ โอเค ได้เดี๋ยวกิ่งลงไป <laughs> อยู่ห้องไหน
ตรงเป๊ะเลย นะครับ
สองหนึ่งสาม
แต่ถ้าเป็น ซี พี ยู Mobile เนี่ยมันอยู่ประมาณสามพันสามพันกว่าบาท
อืมพวกพวกตระกูล
อ๋อ
อินอ่า
เหมือนแกแบบไปแล้วแล้วก็ไม่
อะไรนะจำชื่อไม่ได้ตระกูล
นึกได้บอกว่าไปแล้วไง เนาะเดี๋ยวกิ่งลงไปสองหนึ่งสามเนาะโอเค
ใส่ตรงนี้ครับนี่
พี่ต้องเปิดสิทธิ์แหละ
นี่เรียบร้อยครับ โอเคประมาณนี้ครับผม
สองหนึ่งสามนะ